ขนาดเลยโอ้มัน
อร่อย
มึงจะแลบ
เป็นอย่างน้อ
เฮ้ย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 
ยาว
มึงดูไอ้บุญมีสิวะอาการมันหนักนะ
อย่างวะ
อร่อยอ่ะ
โอ้ยอุ้ยตีนกู
ชอบไหม
ดี
มึงพูดทำไมเข้าใจหน่อยดิวะ
โอ้ย ไอ้บุญมี
กินง่ายดี
ไอ้บุญมีอาการมันหนักจนมึงก็กินหนัก
ไม่ต้องเคี้ยว
ตั้งแต่มึงกลับมาจากอุบลนี่รู้สึกว่ามึงจะ
เหลือเกิน อยู่
เปลี่ยนไปมากเลยนะ
ใส่ปากกลืนเลยกู
ความรักที่ลำน้ำมูลน่ะมึงลืมได้แล้ว นี่มาลำน้ำพอง มึงหารักใหม่สิวะ แล้วเดี๋ยวเนี่ยมึงไม่เคยได้ซ้อมเลย
เอาอีกเอาอีก
ถ้ามีงานขึ้นมามันจะไม่ได้เรื่องนะ
เออใช่ใช่แม่น
ใหญ่เถียงแทบขาด
อืม
อ้าวนี่ไอ้บุญมี แล้วเพลงที่มึงแต่งเนี่ยมึงร้องให้กูฟังหน่อยเด้ เนี่ย
เออเข้าท่า
เดี๋ยวนี้มึงรำพันออกมาเป็นเพลงหมดเลยนะ
นี่อะไรวะเนี่ยไอ้พวกมึงนี่เสียมารยาทจริงๆเลยเอากูคืนมา
ฮะ อ๋อ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะไปคืนมันจะไป
เฮ้ย เดี๋ยวดิเดี๋ยว
เอาคืนมานะ
คืนมันมึงร้องเพลงก่อนไอ้อ้วนมึงพูดไปเลยให้มันร้อง
เอามา
จะคืนให้ก็ได้แต่มึงต้องร้องเพลงที่มึงแต่งลำพันถึงสาวที่ลำน้ำมูลให้กูฟังก่อน
ใช่ต้องร้อง
เออ
จริงไหมวะเย้ย
เออ
เย้
แม่น พวกกูอ่านหมดแล้ว
จุย
กูนึกไม่ถึงเลยนะว่าวาทศิลป์ของมึงจะเยี่ยมยอดอย่างนี้
เออใช่เฮ้ยเอาหน่อยนะ เอาหน่อยเอาหน่อย
เรามาไหนกูจะได้ร้องฟังวะเนี่ย
เอานะ
เย้ยของมึงก็ต้องรอพระอาทิตย์ตกดินก่อนแล้วค่อยหอน
เฮ้ย
กูไม่ใช่หมานี่
มันเอาไว้มันเลงได้เลยเร็ว
ฟังเถอะ
เอาให้เริ่ม
อ่า
น้ำมูลไหลหลังสองฝากฝั่งอุบลวาริน แววเสียงแคนเสียงพิน ซึ้งใจอายบ่ลืมลง เข้าพรรษาปีกาย ยังได้เคียงคู่ อานง แห่เทียนเป็นขบวนร้องส่งสองเรายังคงรักกันชื่นบานแต่ในงาน ปีนี้ไม่มีน้องเจ้า พี่ยังมาคอยเหมือนเก่าแม้แต่เงาน้อง ก็ไม่มี นี่หรือใจคน สาวอุบลที่ว่าใจดี จากกันก็เพียงหนึ่งปี แต่มาบัดนี้น้องลืมสัญญา มองดูฟ้าเห็นแต่เมฆาบังอายแทบจังบ่อยู่สู่เอ้ยสู่ต่างบ้านสั่งมาต้มหลอกกัน วันที่อายตั้งตัวมาดนบัดบ วนมาถึงสร้างบ่มาน้อเจ้า เสียงแคนเป่า เขาแห่เทียนเข้าพรรษา แววดังมา เหมือนเสียงสั่งจากสาวอุบล เหมือนบอกว่าเขาลืมเราแล้ว ลืมแล้วสัญญารักคนจน ปีนี้ตัวพี่มองมนสาวเมืองอุบลน้องไม่กลับมา ตาเมื่อมองน้ำมูลไหล หลัง ไหล ไปวังวัง ไม่กลับหลัง คืนมา น้องก็คงเหมือนกัน ใจเจ้านั้น ดังสายธารา รักเรา วันเข้าพรรษา เดี๋ยวนี้มาเป็นอดีตแล้วเอ่ยใจคนเอ่ยผู้สาวเมืองบัวบานบ้านพี่น้องแสนซื่อเจ้าคือบ่คือพอ คำเว้าต่อกัน จากมือนั้นจนมาหอดมือนี้พี่บ่เปลี่ยนแปรไป บัดว่าใจของนางสร้างมาอ้อยลืมอาย
อ้าวเฮ้ย แล้วมึงจะเลยไปไหนบุญมี
จะลงน้ำมั้งวะ
ห่วย
นะดูมัน
อย่าคิดสั้น
กูว่าไอ้บุญมีนี่มันรักมากว่ะผู้หญิงคนเนี้ย มันสามารถกลั่นจดหมายมาเป็นเพลงได้ มึงคิดดูดิ
จะปุ้ย
แล้วมันไม่เหมือนไอ้บุญมีคนเดิมเว้ยดูอึดอัดว่ะ
อืม
นั่นน่ะสิ ไอ้บุญมีคนเดิมอ่ะมันต้องร่าเริง
อืม
สู้ทุกอย่างที่ขวางหน้า
ใช่
อืมอืมอืม
นี่มันซึมกระทือตลอดวันตลอดคืนเลยว่ะ
อืม เฮ้ยเรื่องนี้กูจัดการเอง
เอาไง
แต่ตอนนี้ ไปหางานบ้านผู้ใหญ่ตึงก่อนว่า
อ๋อ
เขาจะตกลงหรือเปล่า ไป
ไล่บุญมี ไม่ชวนไปด้วยเหรอ
โอ้ไอ้บุญมีเราชวนไปอยู่แล้ว
ไอ้ผี
แต่มึงก็ไม่ต้องไป ดูหน้ามึงสิเดี๋ยวผู้ใหญ่ก็จะหาว่ามึงจะไปขโมยไก่เขากิน
เอาทำปากอย่างก็ด่ากู ห้อย
เห็นกูเป็นตัวกินไก่
นี่เอาชิงไป
เอาของไป
อีก
นี่เอาทองไป
เก็บ
นี่เอาของกูไปด้วย โอ้ยหัวมึงมีแง่เว้ย
โอ้ยโปรดทราบอย่าละแกสัตว์มันบาปนะ
ไอ้ผีหัวมีแง่เว้ย
ถ้ามึงเก็บของเสร็จแล้วนะไปรอที่บ้านเข้าใจไหม
เข้าใจจ้าอุ้ยต้องตีด้วยโอ้ย
นี่
แม่เห็นกูหลอกมาเลยไม่ยอมให้กูไปด้วยไอ้พวกเชี่ย